สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ช่อง Achin trip China ผมอาฉินเป็นคนจีนนะครับผม วันนี้นะครับอาฉินมาอยู่อำเภอเฟิงซุนเมืองเหมยโจวนะครับเพราะว่าหลังจากผมได้ลงคลิปตามหาญาติให้คนไทยนะครับก็มีพี่ทักมาหาผมนะครับอยากจะให้ผมมาตามหาญาติที่จีนด้วยเพราะว่าขาดการติดต่อมาเกือบ40 ปีแล้วนะครับตั้งแต่คนปู่เสียชีวิตไปอ่ะ คือไม่ได้ติดต่อกันเลยนะครับเพราะว่า คนปู่ก็ไม่ได้บอก ที่อยู่ละเอียดอยู่ที่จีนนะครับอยู่ตรงไหนมีแค่พาสปอร์ตนะในพาสปอร์ตก็แค่ระบุว่าอยู่อำเภอเฟิงซุนเมืองเหมยโจวนะครับแล้วก็ นอกจากนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแต่เราก็ยังสามารถมาตามหาเจอได้เพราะว่า เรา search หาในโซเชียลจีนนะครับว่า นามสกุลนี้นะครับอยู่อำเภอเฟิงซุนอยู่ในหมู่บ้านไหนนะครับก็ตอนนี้เราก็ได้มาถึง อำเภอ ทางหนานนะครับผมส่วนมาก คนที่นี่เขาจะ เป็นนามสกุลโหลนะครับผมวันนี้ทุกคนก็ ไปตามหาญาติให้พี่ กับอาเฉียนกันนะครับผมตอนนี้ข้อมูลก็อยู่ในมือผมนะครับผมมีรูปภาพเก่าตอนที่คนปู่ของพี่เขามา ไหว้ชิงเมงที่จีนนะครับเดี๋ยวเราไปตามหากันว่าเราจะเจอไหมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านหนานอานนะครับผม อำเภอทางหนานที่นี่เป็นหมู่บ้านแบบเก่าแก่มากเลยนะครับ มี หลายร้อยปีแล้วนะครับผม เราไปทางไหนดี你说往那边走。
有人就问一下先吧。
哦，
再拖出来啊！
好，问一下。哎，你好，你是这里的人吗？是住在这里的吗？我想跟你打听一下人呢。
看，
不知道你认识吗？
这个
是不是你们的祖先呢？罗一生，清明的时候有去扫墓过吗？
在哪里的？
就
落咗个啊！
不是啊，你也应该。
伊这个相当于这个小影某吼，这个去扫墓的地方，
นี่
伊个祖先该落这个的。
เรากำลังถามคนที่นี่อยู่นะครับส่วนคนนี้เป็นเพื่อนเรานะวันนี้จะมา
伊个风俗，
ช่วยเราตามหาญาติด้วย
伊个落这个，伊个落泰国的。
เพื่อนเราเป็นคนที่ เต้เจียวซัวเถานะพูดภาษาท้องถิ่นเป็น
泰国啊，我有一个亲戚，他也是泰国的，他现在过来了，
是吧？他现在在哪里？
现在过来了。
现在在，我现在又没有空。
อ๋อ
你跟我说在哪里，他会讲泰语，他就给你。
我跟你说啊，
พี่เขามีญาติเป็นคนไทยนะวันนี้มาอยู่ที่นี่ด้วย他今天在这里是吗？
他刚好过来。
อ๋อ พี่เขามีญาติอยู่ที่ไทยนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับญาติก็มาอยู่ที่นี่มาเยี่ยมญาติกัน
我
เดี๋ยวให้พี่เขาโทรหาหน่อยเผื่อเราจะได้
我好的，
เมาส์หน่อยครับ
好现在有
你是这里的人是吧？
是，他是这里。
是
อ๋อ
我跟你说，我那书也是过那泰国的，
อ๋อมีญาติอยู่ที่ไทยอ๋ออยู่
我没有过去，
พี่เขามีญาติอยู่ที่ไทยนะครับ
我好你我跟你过去。
อ่ะ真的好多谢了。要是这样的话就
你这俩骑摩托车所去着的，我在一个
<laughs> 不远吧？
老板。
食堂，
อ๋อ
食堂就更好了。
哦，错我听无使
โอเค เดี๋ยวพี่เขาจะพาเราไป
你
ศาลบรรพบุรุษนามสกุลโหลนะครับ
爱听爱我较无我来带。
เพราะว่าคนที่เราต้องตามหาคือนามสกุลโหลนะครับเผื่อเขาจะเป็นพี่น้องกันกับคนที่เราจะตามหานะครับผม
来，我把这呢，把了菜，那我门卡咗，等我来，
好
大家哦，
不远吧？
不远。
不远，那我们就
走路也行是吧？
不是
走路可以。
我劝你过去啊，我现在还没有空，
啊，好，谢谢。
อ๋อ
你留下走过来就好了，
อ๋อ 好好好好
这很近的，来。
可以นี่ พี่เขาจะ ขี่มอเตอร์ไซค์พาเราไปนะครับไปที่ ศาลบรรพบุรุษนะครับเดี๋ยวไปกับเพื่อนเราด้วย ดีมากเลยนะครับผมถ้ามาแล้วเจอนี่
我按甩。
โอ้โห โชคดีมากๆ ได้แล้วมอเตอร์ไซค์คลาสสิกดี ที่นี่เป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะมีอายุหลายร้อยปีแล้วครับ นี่ให้ทุกคนดูหน่อย
刚才那个老人也，她的老公如果没有去世，他也经常过泰国啊。刚才跟我打招呼那个啊。
อ๋อ 好好นี่ เป็นหมู่บ้านที่นี่เลยนะครับผม หมู่บ้านเก่าแก่ อ๋อ นี่เองไง
这个食堂也是我们国庆的，我们。
นี่ไงมาถึงแล้วนะครับศาลบรรพบุรุษ นามสกุลโหล
那个，你来
你好你好
泰国，你来，
我想帮跟你们打听一个人，不知道你们认识吗？
你多有多久啊？
有谁会说泰语吗？啊，给您看一下。
你找啊？
有谁在泰国待过？
他
他
不是，他大哥。
哦，他大哥在泰国待过，
哎，
但是他没有在泰国是吧？
待有10多年，他没有过去。
哦。
这个无啊，
这个是吹的。
这个无啊。
吹
不是这里的哈。
对。
应该是哪里呢？
不是这里，因为我们族谱是从
不是
几代几代的。
90多岁，我这边就孙辈就没有了。
哦。
这辈数。
这辈分嘛，辈分就相当于多少代多少代下来
啊，对对对对。
不是说那个。
还有。
这在哪个村呢？
90多岁，他70多岁都有。
他不是这个照片，你现在他，你还人还
照片
在啊？
人不在了，
人
但是他的那边的
儿子
子女想知道他们的根在哪里。
哦。
好好，谢谢谢谢。
<laughs>
ไม่ใช่ที่นี่นะทุกคน ไม่ใช่ที่นี่ เราต้องไปอีกที่หนึ่ง是不是在那个地方呢？
那边我跟
就我们那边是吧？
不是那边。
โอเค เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งไม่ใช่ที่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ เราไปดูสมุดเกี่ยวกับนามสกุลนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะได้จดบันทึกไว้นะครับว่า
网络嘅
คนที่นี่มีลูกหลานชื่ออะไรครับ对对对，想让您帮忙找一下这个人，罗韩伟，罗韩伟。
行位这样。
罗韩伟，
你某你就，某伊就好揣，伊就往好揣就，哦，伊这个就爱祖先个
名。生啊啥？
嗯。
罗义生。
คนตาน่าจะรู้จักเนาะ
我用伊做。
嘿，就族谱下你个乡，
伊也族谱做。
就留族谱的乡下，你就
伊毋知走去。
嗯。啊，好，谢谢谢谢ขอบคุณมากครับคุณตา ไปต่อนะครับ โอ้โห พี่เข้าใจดีมากเลยพาเราไปหา หวังว่าเราจะได้เจอเร็วๆนะครับผม จะได้ช่วยพี่ตามหารากเหง้าของบรรพบุรุษได้เขาจะมีสมุดเล่มหนึ่ง
刚才那边吗？
อ๋อ刚才我们在那边อ๋อ
刚才睡觉。
ไม่ทราบว่ามีใครอยู่บ้านไหมอ๋อ他在睡觉啊。
น่าจะบ้านเลย คนที่เราจะมาหานะเขากำลัง
对啊。
นอนอยู่ 这是大族谱，就是在他这里是吧？
啊，他有那个田螺水。
哦，确定他在睡觉吗？
还是出去，也不清楚。
出去了。
嗯，那等下再过来，
哦，可以。
先过那边。
好，
好好好，可以。
谢谢你。
哎，你先那边转一下，我跟你说那个有三门里的话，有个老人医疗条，你们
我毋捌使问你。
别，对这个去啊，
嗯。
就门个南门，对要买改西门，就还没正门，
อืม
哦，好好。
你行要买正。
เดี๋ยวเรามาถามคนตาอยู่ที่นี่หน่อยครับ
袂我跟拍听个人咧，免拍听的。
天呐！
哎，我伊这个妹佮到泰国来，
我都同唔记咧。
你睇唔行？
嗯，
<laughs>
伊个这样。
我也传出个你呢，
你睇唔错啊？
你拿着吼，
我佚佗，我佚佗。
อ่า
哎哎也
再
我
挺少一点，
来帮看看一下，
哦，咩咪个无呢？
哦，
คุณยายให้คุณยายช่วยดู
哦，
该打
罗
伊也来
包是
行伟，
揣嘿，
啊。
嘿，伊这个妹到泰国罗行伟，伊个子孙伊先两爱来揣少摆经了了啊，爱揣伊个祖先了，伊个祖先，伊这摆有个毛叫做罗义生，
偌使罗行伟。
จริงๆถ้าเพื่อนไม่มานะ
佮讲
เราก็
罗义生佮讲毛了了啊。
ถามคนที่นี่ไม่ได้เลย ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังรออยู่ หน้าบ้านของ คนอาหรือว่าคนตาคนหนึ่งนะครับเพราะว่าคนตาคนนี้เขาจะมีสมุดเล่มหนึ่ง เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ นามสกุล โหลซึ่งเป็นคนที่เราจะตามหานะครับ น่าจะมีข้อมูลอยู่นะ เดี๋ยวเรารอ คนอาเตือนก่อน เดี๋ยวค่อยเอาสมุดมาเช็คดูว่ามีชื่อของคนที่เราจะมาหาไหมครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนเราก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ เพื่อนเรานะเป็นคนที่ แถวเต้จิ๋วซัวเถานะพูดภาษาเต้จิ๋วได้ภาษาฮักกาได้โอ้สุดยอดเก่งมากเลยนะครับ อายุแค่30 กว่าเองนะครับ โชคดีวันนี้เพื่อนมาช่วยเราตามหาด้วยไม่งั้นเราจะสื่อสารลำบากมากเลยนะครับผม โอ้โหโชคดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเรารอไปก่อนนะครับ รอ คนอาเตือนก่อน เดี๋ยวเอาสมุดมาเช็คดูว่าเราจะเจอชื่อของ คนที่เราจะหาไหมครับ
伊个到泰国来，然后
นี่กลับมาแล้วครับคนตาเขามี
揣伊这个
สมุดเล่มหนึ่งนะครับ
中辈啊，
เกี่ยวกับคนใน
伊人叫那货领老爸那个中辈啊，尾啊，
นามสกุลนี้นะครับ เราลองเช็คในสมุดดูว่าเจอคนนี้ไหมครับ
中辈啊，这个
หรือว่าเจอญาติของคนนี้ไหม
罗山。
老咩种啊？
老中村。
准
准
500。
500点啊。
你若老族谱，伊若是
该族谱该生啊，你就这个老啊，该只要做啊，你他们那床落厝啊，对。
嘿嘿嘿，床落。
那个地下城。
连咩地下城？
啊是九仓，啊是10仓。
哦。
你唔使地下城
สมุดอยู่นู่น
我唔做甲你遐，我唔做我会知啦，我就讲。
ทุกคนมีใครฟังรู้เรื่องไหมเขาพูดภาษาฮากากัน
地下乡里，那老厝地下乡里头，三本做高了
โอ้โห
啊，做你，你娘唔知，这个会做你晓过出来。
翻一下吧，哦，碰一下运气。
三本你做高。
高龄老年登记表。
嗯，你可以。现在是传到第几世了呢？
哎呀，现在有人生咯。
一个中国，
คือทุกคนงงมากอ่ะ
你做。
มีใจเอามี
เราต้องตามหาจากไหนดีเนี่ย
你伊无族谱喏嘛，伊个中，伊有中，伊有几个数吧。
ทุกคนตอนนี้เวลาที่จีนนะครับประมาณ1 ทุ่มเราใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงมาเช็คสมุด เล่มนี้นะครับมันมีทั้งหมด3เล่มนะครับผมมันเกี่ยวกับ คนที่ ในนามสกุลนี้นะครับก็คือ รุ่นที่เท่าไหร่มันมีแบบละเอียดมากแล้วก็เราก็เอาชื่อ ในรูปภาพตามที่พี่ส่งมาให้นะครับชื่อ มันอยู่ตรงป้ายหลุมศพนะครับผมเราก็มาเช็คดูโอเคเราหาเจอแล้วนะครับผมญาติพี่น้องของพี่ที่ให้ผมมาตามหาญาตินะครับผมสุดยอดมากแต่ตอนนี้นะครับเวลาที่จีนก็1 ทุ่มกว่าแล้วเรากลับไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเราค่อยเข้ามาตามหาญาติ ถึงบ้านอีกทีนะครับผมห่างจากตรงนี้ไม่ไกลนะอยู่ข้างๆหมู่บ้านเองนะครับแล้วสำหรับ คนที่อยู่ใน รูปภาพนะครับ ก็เป็นปู่ของ พี่ที่ให้ผมมาตามหามีชื่ออยู่ในนี้ด้วยนะครับเราโชคดีมากเราใช้เวลา2 ชั่วโมงกว่ามาเช็คชื่อนะครับโอเคทุกคนพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันเข้าไปตามหาญาติพี่น้องถึงบ้านนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่2นะครับที่เรามาช่วยพี่ที่เป็นคนไทยมาตามหาญาตินะครับผมเมื่อวานเราไปเช็ค ข้อมูลชื่อ ญาติของพี่ที่ให้ผมมาตามหาแล้วนะครับวันนี้เราก็มาในหมู่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวเอาชื่อ รายชื่อไปถามคนในหมู่บ้านว่ารู้จักคนนี้ไหมแล้วก็ไปตามหาถึงบ้านนะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านกาวเหมยนะครับผมเพราะว่า ญาติของพี่ที่เป็นคนไทยให้ผมมาตามหาญาติอ่ะ ญาติเขาก็อยู่หมู่บ้านนี้กันนะครับ ให้ทุกคนดูหน่อยนะบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับผมข้างหลังตรงนี้นะครับเป็น เสาหิน2แท่งนะครับผม อยากรู้ว่าทำไมเขามีเสาหินอยู่ตรงนี้ไหมเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับไปสอบโจงหอนอ่ะถ้า ติดบัณฑิตนะครับ ในหน้าหมู่บ้านหรือว่าใน หน้าศาลเจ้าบรรพบุรุษเขาจะมีเสาหินแบบนี้ตั้งไว้ระบุด้วยว่าคนในหมู่บ้านนี้ชื่ออะไรนะไปสอบจองหอนติด รายชื่อเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเหมือน ภาคภูมิใจของหมู่บ้านด้วยนะครับผมให้ทุกคนดูหน่อย คนในหมู่บ้านนี้นะครับมี2คนสมัยราชวงศ์ชิงนะครับไปสอบ จองหวนติด รายชื่อมีรายชื่อเป็นบัณฑิตนะครับผม ก็หมู่บ้านนี้แบบเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ไม่ธรรมดานะหลายร้อยปีแล้วนะครับผม นี่หมู่บ้านจะอยู่ข้างหลังนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับแล้วก็มีเพื่อนอาฟงมาด้วยนะครับผม เพื่อนผมนะครับเป็นคนแต้จิ๋วโซเถาพูดภาษาฮักกาได้เป็นแต้จิ๋วได้นะครับผมโชคดีมากที่มีเพื่อนอาฟงมาช่วยเราด้วยตอนนี้อาฟงก็กำลังเอารายชื่อไปเช็คอยู่ในป้ายนั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้อ่ะมันเป็นป้ายที่เวลามีงานอ่ะคนในหมู่บ้านนี้เขาจะบริจาคเงินมาเพื่อ ทำกิจกรรมกันให้เพื่อนไปเช็คดูก่อนว่ามีรายชื่อของ ญาติ ของญาติของพี่ที่ให้ผมมาตามหาไหมครับแต่ทุกคนถ้าหาไม่เจอเราก็ไปถามคนในหมู่บ้านนี้กันว่า คนที่เราจะตามหาอยู่ที่ไหนครับ ทุกคนตอนนี้เราให้อาฟงไปถามคนที่นี่หน่อยครับว่ารู้จัก
就分开那个，
ชื่อในนี้ไหม
你知道吗？
ที่เป็นญาติกัน
我想看你个乡里就过来，江钱就无个大波的种后多啊无，个小波无，
这个毋捌你，
罗鹏毋捌啊，
<laughs> 我毋捌个后生啊，我毋捌咩啊，
后生才老生，
彼惊咩好啊？
金顶的捌无？啊，金粒啊，毋捌。
拢啊毋捌啊！你
哦，
啊伊咧惊惊咩好啊？
伊个大少大少乡里啊咧，恁毋捌啊？
我老人我了
恁
เหมือน
无厝，
乡里啊，大女啊大里啊？
เขาไม่รู้จัก
去来彼摆片啊学校啊，
อ๋องั้น
去学校去啊？
到学校开啊，
เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นไปถามฝั่งนู้นดีกว่า
你也伫过来。
哎，无我较摆来揣啊。
啊谢谢他不知道是吧？
对，他不知道，我问他那个村公所怎么走。
อ๋อ
就伊开讲亲戚叫来揣伊啊，
เนี่ยกำลังถามอยู่
讲啊，哦，
认清啊就叫。
ถ้าเป็นรุ่นใหม่น่าจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะแต่เมื่อกี้เราไป
英武啊，
ดูตรงป้ายนะครับมีรายชื่อมีชื่ออยู่ในป้ายนะครับว่าเป็นคนที่เรากำลัง
英武啊，英武，这生，英武咯，
哎，不要弄个哦。
ตามหาอยู่ ตรงกัน
英口哦，这英两英口，哦，伊佮这期啊，佮生活这期啊，生活这期啊，都有个别墅啊，个有个长当别墅哦，你笑了，
啊，是我
长当别墅哦。
คนตากำลัง
老牛在中国嘛。
长当别墅。
สูบบุหรี่อยู่
哎，你若你笑老这去，你若笑生这去就使。
哦，来去他问者。
哎，你若笑这去咯，
อายุมากแล้วน่าจะประมาณ 90 แล้ว
哦，伊个司机呢？
哎，你就笑咯，
你在那个老牛在中国嘛？
哎，你笑这去咯，
好好好
叫咩价？司机叫咩价？
我。
นะ
打包。
เพื่อน confirm อีกทีว่าไปทางไหนเราจะได้ไปตามหา
啊，好好好。
เออ在那边是吧？
新书记啊，还是他们村的书记啊？
โอ้โห
淡波啊，
ว้า ญาติของพี่ที่ให้ผมตามหาอยู่
难怪难怪他生了三个。 <laughs>
ญาติของพี่ที่ให้เราตามหาอยู่นะเขาเป็น เหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผมโอ้โห งั้นแบบนี้ก็ง่ายแล้ว ผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ
还是住别墅的， <laughs> 他说去那边找别墅。
<laughs> เหมือน ฐานะทางบ้านเขาดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านเขาเป็นอย่างไรเพราะว่าเมื่อกี้คนตาบอกมา เหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บ้านเขานะครับเป็น บ้านที่ดูหรูนิดนึงนะครับ
那我们怎么没有想到他怎么会生下三个呢？哈，
其实对于你们潮汕的人来说很正常
我知道生三个一般会有能力的，
อ๋อ เนี่ยคนนี้ที่เราจะไปตามหานะมีลูกชาย3
没钱的他哪里会生那么多？
คนเลยนะครับผมถ้าเป็นคนที่บ้านไม่รู้ไม่รวยฐานะไม่ดีนะไม่กล้ามีลูกเยอะนะ ในสมัยนี้นะครับ
这不合理啊！如果他是书记的新书记的话，那不可能捐200块。
意思意思的 <laughs> เออ เดี๋ยวเราไปได้桂林别墅是吗？
哦，
是北野<laughs> 北野 เดี๋ยวเราไปถาม
便宜。
คนในนี้เนาะ ใช่ไหม ถ้าจะเป็นบ้านหลังนี้ไหม
对啊，然后回来就买个生子机啊，来做你囝，
โอเค กำลังกินข้าวอยู่เหรอ
嘿，大包不？
那无遐攞公路又歹个，
会远啊嘛？
有咩去落去，食菜米，
1公里呢？
哎，
好好好，谢谢。
嗯，好，谢谢。
我伊较愈少巴士啊，
อ๋อไม่ใช่บ้านหลังนี้เราต้องไปบ้านอีกหลังหนึ่งไม่ใช่ที่นี่นะครับเขากำลังกินข้าวอยู่
哦，起公路就可以到了呢。我们去开车吧，
有点远是吧？
一公里，一公里。
1公里啊。
他说这个路是出去，然后一直往那边走。
1公里
等一下一路问嘛。
可以可以เดี๋ยวเราต้อง ขับรถไปนะครับประมาณ1 กิโลเลย ขับรถไป สะดวกกว่า ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็
平静一点，
จะเข้าไปหาเขาหน่อย
我平静。
บ้านหลังนี้แหละครับดูแบบ ดูดีมากเลยนะครับผมโอ้โห นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านเลยนะ ดีบ้านหลังนี้ดูดี ไม่ทราบว่ามีใครอยู่บ้านหรือเปล่า
没年龄吗？没有，没有。
有拿到吧？
มีคนอยู่บ้านอยู่นะ เขาอาจจะ
恁叫老人吧？
เหมือนเขาไม่ค่อยได้ยิน ไม่มีใครตอบ บ้านหลังนี้ดูหรูอะครับ ชอบแบบนี้มาก อยู่ที่จีนนะ มีบ้านสักหลังหนึ่งเป็นแบบนี้ แสดงว่าเคยมีตังค์ เดี๋ยวรอเขามาเปิดประตูก่อน ค่อยเข้าไปหา ตื่นเต้นนะครับผม เหมือนผมมาตามหาญาติพี่น้องที่แบบไม่ได้ติดต่อมาเกือบ30 ปีนะครับ สุดท้ายก็ตามหาเจอ อารมณ์มันเป็นแบบนี้เลย
来
是啊。
认清，
多少？
伊的孙女来认清。
罗韩伟
哦，这咩啊？
嗯，
哦，这伊个伊合来，还是？
较无会报道啊，伊种也送人委托，伊若来认清，
孙女啊来认清。
东南晓。
伊较到泰国遐摆啊。
哦，罗邦是呀，也是这边留名有尾呐。
哈。
是拢是攞出了嘛，
就看这里。
含到扫墓对哦，伊遐
哦，这边是啊，
八外年，八外年，
这边是啊。
是是是。
入来走。
我走啊，我这呀这就是，这边我好啲咁去过抓。
哎，他刚去扫墓，他们
扫墓，
啊，刚去啊
就是这里，对，
21号，是这边看是20
21 号刚去。
21 号刚去
号，20号，20号，
，20号刚去，
哦，เขา
他们一看就知道了嘛，
20号，
是。
เพิ่งไป
这个就是，
ไหว้ชิงเม้งมาวันที่21ที่ผ่านมา2 วันเอง
这个也我老妈，
哎，就老妈是
อ๋อเหล่ามา
这个是我妈妈，
是，
อ๋อ
伊
这个。
这个相当那这个罗行位转来过纸，伊有好少物资料嘛，往就揣着对吧？是，往就揣着，往
哦，白领啊，
我想问一下，这两位老人还在吗？
不在了，
哦，不在啦。
不在了，哦。
啊，
哦。
这个都不在了。
โอ้บ้านนี้หรู
哎呀，搞一些好乱。
เราเข้าบ้านต้องถอดรองเท้านะครับ ใส่รองเท้าแตะของเขา เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวเจ้าของบ้านจะกลับมา หรูบ้านนี้
里面喝茶。
ฮ่าฮ่าฮ่า
拢爱拢囝。
ทุกคนเมื่อกี้เราก็อยู่ในบ้านญาติของพี่ที่ให้ผมมาตามหาญาตินะครับผม โอเค เอารูปภาพเอาเอกสารให้ดูเรียบร้อยคือใช่เลยครับผมเป็นญาติพี่น้องกันนะครับ ก็เราก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจกับพี่คนนี้ด้วยที่ เจอญาติแล้วนะครับ หลังจากขาดการติดต่อมา 43 ปีนะครับ ตั้งแต่ คนปู่เดินทาง มาครั้งสุดท้ายนะครับ ในปี 1982 นะครับ มา ทำชิงเม้งมาไหว้ชิงเม้งเสร็จแล้วกลับไปนะครับ ไม่ถึง 2 ปีก็เสียชีวิตไป ก็หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ติดต่อกันเลยนะครับ ฝั่งญาติทางจีนกับทางไทยคือไม่ได้ติดต่อกันเลย พี่คนนี้นะครับรอบที่แล้วก็ปีที่แล้วก็มาเที่ยวเต้เจียวโซเถาเหมือนกันแต่เขาก็ถามไกด์ว่าพอจะช่วยตามหาญาติ ที่นี่ได้ไหมไกด์บอกว่าตามหาไม่ได้นะแต่โชคดีที่เรา มาแล้วเราก็ตามหาข้อมูลนะครับ ไปดูเอาเอกสารไปเช็คใน เขาเรียกว่าสมุดบันทึก ชื่อในนามสกุลนี้นะครับแล้วก็เจอญาติพี่น้องกัน ก็ไปดูในสมุดว่าคนไหนเป็นญาติของพี่คนนี้เราก็ได้ จดไว้เรียบร้อยก็วันนี้เป็นวันที่2เราก็จะเข้าไป ในบ้านนะครับไปตามหาญาติ พี่น้องแล้วก็คุยกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะเราดีใจด้วยนะครับตามหาญาติพี่น้องเจอแล้วส่วนตอนนี้ที่อาฉินอยู่นะครับเป็น หมู่บ้านเก่าที่ อากงอาม่าของพี่ที่ให้ผมมาตามหาญาติที่เขาเคยพักอาศัยอยู่นะครับให้ทุกคนดูหน่อยนะครับผมที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านเกาเหมยนะครับ ย่านนี้เป็นเมืองเก่าหมดเลยแต่ก่อนประมาณ100กว่าปีที่แล้วนะ เขาก็พักอยู่ในบ้านแบบนี้กันนะครับเป็นญาติพี่น้องกันหมดติดกันเลยนะครับนามสกุลเดียวกันไม่มีนามสกุลอื่นเขามาพักอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับผมให้ทุกคนดูบรรยากาศหน่อยนะครับ หมู่บ้านเก่าแก่มากเลยทุกวันนี้ในนี้ไม่ค่อยมีคนพักอาศัยอยู่แล้วนะครับอาจจะเจอบ้าง ส่วนมากก็เป็นคนที่เขาอายุเยอะแล้วนะครับผม คนแก่พักอาศัยอยู่ ก็ประมาณนี้แหละครับผมให้ทุกคนดูบรรยากาศในบ้านเก่าแก่ ในเมื่อประมาณ100กว่าปีที่แล้วหน่อยนะครับแต่ก่อนที่นี่พลุกพล่านมากนะครับแล้วก็มี คนพักอยู่ในนี้เยอะแต่ทุกวันนี้ มีตังก็ไปสร้างบ้านใหม่ที่อื่นกันแล้วนะครับก็อยู่ตรงใกล้ๆนี้แหละครับบ้านแบบนี้ไม่ค่อยมีคน พักอาศัยอยู่แล้วนะครับ เรามาเข้ามาในหมู่บ้านนี้เราก็ได้สัมผัสบรรยากาศ เก่าๆย้อนยุคเมื่อประมาณ100กว่าปีที่แล้วนะครับ <sighs> อากงอาม่าของใครเอ่ยที่เคยพักอยู่ใน หมู่บ้านนี้ เคยยังมีนะครับนามสกุลนี้เมื่อวานผมไปเช็คในสมุดบันทึกรายชื่อของ นามสกุลนี้นะครับมีคนที่เขาไป ทำมาหากินที่อาเซียนเยอะมากเลยแต่หลังจากไปแล้วก็ไม่ค่อยมีข้อมูลแล้วนะครับผมเพราะว่า ไปทำงานทำมาหากินก็อาจจะมีครอบครัวใหม่แล้วก็ไม่ค่อยได้ติดต่อมาหรือว่าไม่ค่อยได้ กลับมานะครับผมอันนี้ก็ น่าเสียดายมากเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ ตามหา ญาติพี่น้องที่จีนนะครับสามารถติดต่ออาเฉียนมาได้นะครับผม สำหรับอาเฉียนนะครับ ผมก็ชอบงานพวกนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้ไป ดูบรรยากาศแบบเก่าๆย้อนยุคไปช่วยเขาคนอื่นตามหาญาติพี่น้องกันเวลาเจอกันแล้วเขารู้สึกเป็นไงบ้างหลังจากขาดการติดต่อไปนานอ่ะผมชอบแบบนี้มากเลยนะครับ เนี่ยพาทุกคนมาดูบรรยากาศสักหน่อยนึง ดีใจเราช่วยพี่เขาตามหาญาติเจอ แล้วก็เราต้องขอบคุณเพื่อนเราด้วยนะครับ ที่เป็นอากงมากับเรานะครับ ช่วยเรา มาสื่อสาร เพราะว่าคนที่นี่นะ ถ้าเราเข้ามา ถามเขานะครับ เราพูดภาษาจีนกลางเขาก็อาจจะ ระแวงหน่อย แต่ถ้าเป็นคนที่นี่เขาพูดภาษาท้องถิ่นนะครับ เขาก็จะไม่ต้อง คือไม่ระแวงมากนะครับ ก็ให้ข้อมูลเราดีนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามช่องอาฉินด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจผมหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย